ก็โพยแกงเกลือสินเทาแดง แต่น้ำหนักนี้เป็นความลับนะคะ ท่านอ่าท่านให้ท่านเลือกคนให้ดิฉันได้จากน้ำพุร้อนสันกำแพงเนี่ยแต่ก่อนทำงานที่นี่ทุกคนรู้จักหมดนะคะ ชื่อธิดาพร
เขาเคยทานนะคะมีคนเคยทานนะคะมาแวะชิมดูก่อนได้
โรงงานอยู่ตรงนี้นะคะ ใครได้ใครไม่ได้ชิมเสียใจนะคะ
นี่เคยทานนะคะ
ค่ะคนเคยทานนะคะเชิญเลยค่ะ
พี่ลองถามได้คนนี้เขาเคยทาน
ใครไม่เอาเสียใจชุดละหนึ่งร้อยบาทนะคะ กินได้กินได้หนึ่งเดือนก็ใช้ช้อนตักแล้วก็ผสมกับน้ำร้อนแล้วก็ดื่มทั้งกากประโยชน์อยู่ที่กากนะคะ กินแล้วมันก็จะใช่เป็นยาสมุนไพรนะคะนะคะกว่าจะได้มาห้าสิบบาทเนี่ยโหไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะฮะค่ะ อันนี้ก็ไม่ได้โกหกหรอกค่ะอ่าวันละหนึ่งช้อนค่ะ ครั้งละหนึ่งช้อน ถ้าใครท้องผูกขับถ่ายยาก <coughs> ก็เพิ่มปริมาณไปนะคะ ก็เพิ่มปริมาณไปค่ะ <coughs> อ่าต่อไปเอาเป็นลูกสาวก็ได้ไม่ต้องเกี่ยวกับอายุค่ะสำหรับคนเหมาะที่สุดคือวัยตั้งแต่สี่สิบอัพขึ้นไปนะคะ เหมาะเพราะคนเราเดี๋ยวนี้จะมีปัญหาเรื่องสุขภาพปัญหาเรื่องขับถ่าย อันนี้แก้ที่ต้นเหตุนะคะ สมุนไพรนี้ อันนี้ค่ะพี่ใช้ช้อนตักแล้วก็ผสม
หรือยังเมื่อกี้มีคนเคยทานแล้วนะคะ
ทำมาเกือบสิบปีแล้วเป็นสูตรของพระธุดงค์นะคะ เชิญเลยค่ะ
ขอบคุณ